บราบัส C Coupe B18S รถยนต์คูเป้ 2 ประตู 4 ที่นั่งระดับพรีเมียมจากบราบัส ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบขนาด 1,796 ซีซี สร้างพลังขับเคลื่อนให้ได้มากถึง 197 แรงม้า และมีแรงบิดมากกว่า 305 นิวตันเมตร โดยเริ่มตั้งแต่ 1,600 รอบต่อนาที จึงสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 8.6 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 233 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ Brabus C Coupe B18S ยนตรกรรมคันนี้ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน และโดดเด่นตามแบบฉบับยนตรกรรมของโรงงานบราบัส ระบบกันกระเทือน ติดตั้งชุด Progressive Coil Spring ที่ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ที่ความเร็วต่ำ แต่สามารถยึดเกาะถนนที่มั่นคงที่ความเร็วสูง ใช้ล้ออัลลอย